สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Study with me ตำราดีที่ไม่ควรพลาดค่ะ เราพบกันเป็นประจำบนแฟนเพจจุฬาบุ๊กทุกๆวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายสองโมงตรงนะคะ ถ้าจำกันได้นะคะ เมื่อเดือนที่แล้วเราได้แนะนำคู่มือการเรียนการสอนของคุณครูนะคะ ที่จะเอาไปใช้สอนเด็กๆในช่วงเปิดเทอมนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เหมือนกับว่าบางโรงเรียนก็เปิดเทอมกันแล้วนะคะ หรือในสัปดาห์หน้านะคะ หลายๆโรงเรียนก็คงจะเปิดเทอมพร้อมกันทั่วประเทศ มี feedback จากคุณครูมาค่ะว่าคราวก่อนได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับคู่มือของครูไปแล้ว อยากจะทราบเกี่ยวกับการประเมินหรือว่าการทำวิจัยนะคะ วันนี้เราก็เลยต้องกลับมาที่ศูนย์หนังสือจุฬาสาขาสยามสแควร์อีกครั้งนะคะ ต้องกลับมาพบกับพี่จอยเพื่อให้แนะนำหนังสือเกี่ยวกับการประเมิน แล้วก็การทำวิจัยสำหรับคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะพี่จอย
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้จะมาขอรบกวนพี่จอยแนะนำนะคะ คุณครูถามกันมาว่าหนังสือเกี่ยวกับการประเมินล่ะเดี๋ยวสอนไปสักเดือนสองเดือนจะต้องมีเรื่องการประเมินหรือการทำวิจัยละอยากให้พี่จอยแนะนำนิดนึงค่ะว่ามีเล่มไหนบ้างคะที่เป็นกระแสในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับกระแสในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นหนังสือของอาจารย์พิชิตเลยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์พิชิตฤทธิ์จรูญนะคะหนังสือเรื่องเทคนิคการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้นะคะ
ค่ะ ค่ะเล่มนี้เลยใช่ไหมคะค่ะเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะพี่จอยเล่มนี้
ใช่ค่ะเล่มนี้นะคะ ก็การวัดการประเมินผลการเรียนรู้นี่มันสำคัญยังไงนะคะสำหรับคุณครูทุกคนเนี่ย
ค่ะ
จำเป็นที่จะต้องใช้เลย
ค่ะ
ครูทุกคนสำหรับครูอาชีพนะคะจำเป็นที่จะต้องใช้นะคะจำเป็นจะต้องมีสมรรถนะ ทางวิชาชีพนะคะ ทางด้านการวัดแล้วก็การประเมินผลการเรียนรู้
ค่ะ
เพื่อให้พัฒนาเครื่องมือวัดแล้วก็เครื่องมือการประเมินผลการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้องเที่ยงตรงนะคะ ยุติธรรมแล้วก็สามารถเชื่อถือได้ รวมทั้งสามารถใช้ข้อมูลทางสารสนเทศนะคะ จากการวัดแล้วก็การประเมินผลการเรียนรู้เนี่ย มาพัฒนาผู้เรียนของคุณครูให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ อาจารย์ได้เรียบเรียงขึ้นนะคะ เพื่อเสริมสร้างให้ครูเกิดการเรียนรู้และก็การพัฒนาและการประเมินผลการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์ ต่อการพัฒนาการเรียนรู้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยมีเนื้อหาเป็นความรู้ แนวคิด หลักการและแนวปฏิบัติที่ชัดเจนนะคะ รวมทั้งมีกรณีตัวอย่าง มีกิจกรรมการเรียนรู้และการฝึกปฏิบัติด้วยตนเองนะคะ
ค่ะ
โดยหนังสือเล่มนี้ก็อาจารย์จะทำไว้ทั้งหมด สิบ บทนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูตัวอย่างนะคะทั้งสิบบทเลยนะคะเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการวัดและการประเมินนะคะ
เดี๋ยวให้ดูเลย ใช่นะอย่าง ใช่ค่ะ มีเป็นพวกเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานการวัดการประเมินผลการจำแนกวัตถุประสงค์ทางการศึกษานะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
การวิธีวัดแล้วก็เครื่องมือวัดนะคะ แล้วก็มีเป็นพวกแบบทดสอบนะคะ เกณฑ์การสร้างคะแนน
อืม ค่ะ
การให้คะแนนระดับผลการเรียนนะคะ
ค่ะ
การบริหารการสอบสำหรับสถานศึกษานะคะ แล้วก็เป็นพวกคุณธรรมสำหรับครูผู้อำนวยการเรียนรู้นะคะ
ค่ะอย่างนี้นี่เกิดครูใหม่ๆนะคะก็สามารถที่จะมาอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิคการวัดการประเมินได้ใช่ไหมคะเพราะอาจารย์เขียนไว้ค่อนข้างที่จะละเอียดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หนังสือเล่มนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
บาท จัดโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่วงนี้
ค่ะ ค่ะพี่จอยแล้วก็ทีนี้อยากมารู้เรื่องการวัดการประเมินและอยากรู้เรื่องการวิจัยเพราะว่าการวิจัยเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความสำคัญมากเลยสำหรับคุณครูแล้วก็คุณครูจะสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยหนังสือเกี่ยวกับการวิจัยค่ะพี่จอยแนะนำนิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะการวิจัยก็ยังเป็นของอาจารย์พิชิตอยู่นะคะ
อ่าค่ะ ก็ค่ะ
สำหรับใครที่อยากเป็นครูนักวิจัยนะคะก็ใช้เล่มนี้ได้เป็นเทคนิค การวิจัยในชั้นเรียนนะคะเล่มนี้อาจารย์ปรับปรุงใหม่นะคะเพื่อให้เนื้อหาที่มีความ
ค่ะ
ทันสมัยและเป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
โดยคุณครูเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญนะคะในการสร้างคนสร้างนักเรียนให้เป็นคนที่มีคุณภาพนะคะโดยจำเป็นจะต้องเรียนรู้แล้วก็เสริมสร้างทักษะประสบการณ์ในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนนะคะโดย การใช้ การวิจัยในชั้นเรียนเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการจัดการเรียนรู้นะคะเพื่อ ให้สามารถแก้ปัญหาการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาคุณภาพของผู้เรียนได้นะคะโดยหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะมีสิบบทเหมือนกัน
ค่ะ
โดยแต่ละบทก็จะมีกรณีตัวอย่างมีงานวิจัยมีกิจกรรมการปฏิบัติการวิจัยในชั้นเรียนทุกบทนะคะเพื่อให้คุณครูได้เรียนรู้และมีทักษะในการทำวิจัยเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยหนังสือทั้งสองเล่มนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับคุณครูอาจารย์บุคลากร
ค่ะ
ทางการศึกษาแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาทุกระดับชั้นนะคะ
ค่ะเล่มนี้ก็จะเป็นเน้นเรื่องการวิจัยเลยเต็มๆเลยนะคะ
นี่เราให้ดู ใช่ค่ะเน้นเป็นการวิจัยอย่างเดียวเลย
ตั้งแต่บทแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของอะไรเอ่ยเนี่ยอันนี้คุณ
ใช่บทแรก คุณครูผู้สร้างคุณภาพผู้เรียนนะคะเป็นแล้วก็มีการเรียนรู้กรณีศึกษาจากงานวิจัยแนวคิดเกี่ยวกับการวิจัยปฏิบัติการแนวคิดเกี่ยวกับการวิจัยในชั้นเรียนนวัตกรรมการจัดการชั้นเรียนนะคะแล้วก็การเขียนโครงการการวิจัยในชั้นเรียนนะคะ
คุณ ค่ะ ค่ะอันนี้เนื้อหาค่อนข้างแน่นแล้วก็ครบถ้วน่เลยนะคะเกี่ยวกับการวิจัยนะคะซึ่งอาจารย์ก็ได้แยกเป็นทั้งหมดสิบบทนะคะ
ก็จะมีประมาณนี้ ใช ใช่ ค่ะ
ทีนี้พี่จอยค่ะการวิจัยค่อนข้างยากนิดนึงนะคะโดยเฉพาะสำหรับครูมือใหม่อย่างเงี้ยครูใหม่ๆแต่อยากจะทำการวิจัยพี่จอยมีแนะนำคอร์สอบรมใช่ไหมคะช่วงนี้ค่ะพี่จอยแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับคอร์สอบรมของการวิจัยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะคอร์สอบรมก็จะเป็นของอาจารย์พิชิตนะคะเรื่อง
ค่ะซึ่งเป็นผู้เขียนเนาะหนังสือสองเล่มนี้ค่ะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นผู้เขียนของหนังสือทั้งสองเล่มนี้เลย
ค่ะ
คอร์ส รายงานการวิจัยเขียนอย่างไรให้มีคุณภาพนะคะเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยมีสมรรถนะด้านการเขียนงานวิจัยแล้วสามารถเขียนงานวิจัยได้อย่างมีคุณภาพได้มาตรฐานตามหลักวิชาการการวิจัยนะคะ
ค่ะ ก็คอร์สนี้นะคะก็วิทยากรรองศาสตราจารย์ดรพิชิตฤทธิ์จรูญนะคะเป็นการอบรมแบบออนไลน์ใช่ไหมคะพี่จอยผ่าน
ค่ะ
Zoom Meeting ค่ะก็จัดอบรมนะคะในวันเสาร์ที่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะในเวลา เก้าโมงนะคะถึงเที่ยงตรงนะคะมีค่าลงทะเบียนนะคะไม่แพงเลยบอกเลยว่า ห้าร้อย บาทแต่ว่าจะได้รับเอกสารประกอบการบรรยายด้วยนะคะเรื่องรายงานการวิจัยเขียนอย่างไรให้มีคุณภาพนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของกรณีตัวอย่างนะคะของงานวิจัยแล้วก็บทเป็นของบทความวิชาการที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะคะแล้วก็พิเศษเลยนะคะคุณครูน่าจะชอบเพราะว่า ทุกท่านที่ผ่านการอบรมในครั้งนี้ก็จะได้รับเกียรติบัตรแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬาทุกสาขาทุกช่องทางเลยนะคะ อย่างที่สยามนี้ก็ติดต่อผ่าน call center ได้เลยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด แปด หก สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด นะคะ หรือว่าสมัครทาง inbox หรือทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็น หนังสือที่พี่จอยได้แนะนำนะคะ
ใช่ค่ะ
ย้ำอีกทีพี่จอยส่วนลดเท่าไหร่คะสำหรับเดือนนี้หนังสือในหมวดครู
สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งสองเล่มค่ะ
ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองเล่มเลยนะคะสำหรับหนังสือสองเล่มนี้แล้วก็ถ้าซื้อไปอ่านแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังมีความสงสัยอยู่นะคะ หรือยังไม่เข้าใจตรงไหนสามารถเข้ามาอบรมได้นะคะ ซึ่งในวันนั้นนะคะก็จะมีการเปิดโอกาสให้ได้พูดคุยกับอาจารย์พิชิตด้วยนะคะ หรือว่าท่านใดเนี่ยกำลังทำการวิจัยอยู่อย่างเงี้ยอยากจะให้อาจารย์มาช่วยดูหรือว่าช่วยตอบไขปัญหาข้อสงสัยก็สมัครกันเข้ามาได้นะคะค่ะและสำหรับ Study with me นะคะตำราดีที่ไม่ควรพลาดในสัปดาห์นี้ ก็ต้องขอขอบคุณพี่จอยมากเลยค่ะที่มาให้ความรู้นะคะ
ค่ะ
มาบอกเล่าคอร์สออนไลน์ที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านด้วยนะคะ ติดตาม Study with me ตำราดีที่ไม่ควรพลาดได้ ทุกวันพฤหัสเวลาบ่ายสองโมงตรงค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ